โคเนื้อภูพาน เป็นโคสายพันธุ์หนึ่งของพันธุ์วากิว ซึ่งหมายถึงโคญี่ปุ่นที่มีราคาแพงระยับ กิโลกรัมละ 20,000 บาท วัวดำพันธุ์นี้ให้เนื้อคุณภาพสูง มีไขมันแทรกเกรดสูง เนื้อนุ่มจนรู้สึกเหมือนว่าละลายในปากได้ คนที่ไม่ชอบกลิ่นสาบของเนื้อวัว ได้ลิ้มรสสักครั้งหนึ่งอาจจะต้องติดใจในคุณลักษณะพิเศษของเนื้อวัวพันธุ์นี้ที่ส่งกลิ่นและรสหอมหวาน คนทั่วไปรู้จักกันในชื่อของเนื้อโกเบที่ดีต่อสุขภาพ เพราะมีสัดส่วนของกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงกว่าโคทั่วไป นายสัตวแพทย์วิสุทธิ์เอื้อกิ่งเพชร หัวหน้างานศึกษาและพัฒนาด้านปศุสัตว์ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร ได้พาเราลงพื้นที่ และทดลองชิมให้รู้รสก่อนไปติดตามการเลี้ยงดูโคเนื้อภูพาน ที่จะทำให้มั่นใจได้ว่ากินแล้วอร่อยและปลอดภัย
เขาบอกว่าเนื้อโคขุนภูพานเนี่ยหรือเนื้อวากิวในญี่ปุ่นเนี่ยละลายได้ในปากลองดูสิครับว่าเขาจะละลายได้ในปากจริงหรือไม่แล้วหอมหวานแค่ไหนผมจะเป็นตัวแทนนะครับแล้วชิมให้ดูครับ สมคำว่าครับหอมครับ แล้วก็นุ่มจริงๆนะครับ เราต้องเว้นจังหวะนิดนึงนะครับเพื่อให้รสชาติของเนื้อตัวที่1ผ่านไปก่อน คราวนี้ผมจะชิมเนื้อเกรด3ดูนะครับว่าจะยังนุ่มอยู่หรือเปล่านะครับเป็นเนื้อโคขุนภูพานเช่นกันนะครับ หอมครับแต่ความนุ่มของเนื้อเนี่ยก็จะน้อยลงมาหน่อยละนะครับเพราะว่าก็อย่างที่ทางญี่ปุ่นหรือทั่วโลกเขาว่ากันจริงๆว่าการมีไขมันแทรกที่เยอะก็หมายถึงความนุ่มของเนื้อที่มากขึ้นด้วยนะครับเพราะเนื้อตัวนี้เนี่ยก็จะมีความนุ่มน้อยลงมาอีกหน่อยนึงนะครับแต่ความหวานความหอมของเนื้อเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะครับ
คงเป็นเรื่องยากที่เราจะเลี้ยงวัวให้เหมือนกับฟาร์มในญี่ปุ่น เพราะสภาพภูมิสังคม ภูมิอากาศแตกต่างจากบ้านเรา แต่ก็นับว่าเป็นเรื่องท้าทายที่พวกเขาได้เริ่มต้น และกลายเป็นผลสำเร็จที่โดดเด่น ทำให้สายพันธุ์โคพันธุ์ดีได้ออกลูกออกหลาน และปรับตัวอยู่ได้ในสภาพอากาศร้อน และการเลี้ยงที่เกษตรกรเข้าถึงได้จากวัตถุดิบในท้องถิ่น ปัจจุบันมีการพัฒนาสายพันธุ์จนได้เกรดเนื้อคุณภาพในระดับที่นักชิมยอมรับว่า อร่อยไม่แพ้ต้นตำรับ จุดกำเนิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 สมาคมผู้เลี้ยงโควากิวเมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น ได้น้อมเกล้าถวายโควากิวสายพันธุ์ทาจิมะ ให้กับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 1 คู่ อายุ 15 เดือน และได้ทรงพระราชทานโคเนื้อทาจิมะคู่นี้ให้แก่กรมปศุสัตว์นำมาผลิตน้ำเชื้อแช่แข็งและผสมเทียม สำหรับการขุนผลิตเนื้อโคคุณภาพสูง จนในปีพุทธศักราช 2533 กรมปศุสัตว์ได้นำเชื้อแช่แข็งโคเนื้อทาจิมะ ผสมกับแม่พันธุ์เรดซินดี้ และนำลูกวัวตัวนี้ไปเลี้ยงที่ศูนย์การศึกษาพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร ในปีพุทธศักราช 2554 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทานชื่อใหม่ว่า โคเนื้อภูพาน ตามถิ่นกำเนิดของวัวลูกผสมสายเลือดโคทาจิมะ
ก็เป็นเด็กภูทรคนหนึ่งที่เกิดสกลนครนะเนาะชีวิตนี้ไม่เคยคิดหรอกครับว่าจะได้เข้าเฝ้า แล้วครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพเนี่ย ต้องบอกว่าผมขนลุกแล้วยังนึกถึงวันนั้นไม่หายนะครับเพราะว่าการเสด็จในครั้งนั้นไม่มีหมายเลยนะครับไม่มีหมายการเสด็จมาที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพานแห่งนี้นะครับท่านมีหมายเสด็จในพื้นที่ทุรกันดารของสกลนคร พวกเรานี่โอ้แทบจะทรุดกันเลยฮะไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วสิ่งแรกที่เราเจอก็คือว่าถวายบังคมแล้วก็ใช้ราชาศัพท์แบบตลกตลกเหมือนในลิเกเหมือนในละครเด้งเลยฮะจนท่านก็ผสวนออกมานะครับแล้วก็ถวายรายงานไปสักพักหนึ่งรู้สึกติดไปหมดเลยท่านก็เลยพูดอยู่ประโยคนึงว่าไม่เป็นไรพูดแบบปกติก็ได้ฉันฟังเข้าใจเท่านั้นแหละครับเราก็โอ้โล่งเลยเราก็ ก็พูดเป็นปกติกับท่านก็ทำให้เราได้ถวายรายงานได้ถวายงานได้เล่าในสิ่งที่เราคิดว่าเรามีอยู่เราทำอยู่ท่านก็บอกเอามีอะไรจะเล่าให้ฟังก็เล่ามาเราก็เล่าเล่าเล่าเชื่อไหมครับว่า สมเด็จพระเทพทรงจดโน้ต ทรงตั้งใจฟังสิ่งที่เรากำลังเล่าด้วยภาษาธรรมดาธรรมดานะครับท่านทรงพระสวนตลอดเวลาท่านทรงยิ้มแย้มตลอดเวลาที่เราพาเดิน ท่านก็บอกว่าอ้าวทำดีอยู่แล้วก็ทำต่อไปนะครับมีอะไรที่อยากจะทำทำไปเลยแล้วที่สำคัญตอนก่อนเสด็จพระดำเนินกลับเนี่ยท่านยังบอกด้วยซ้ำไปนะว่าเนี่ยทำดีอยู่แล้วแล้วเดี๋ยววันหลังฉันจะกลับมาเยี่ยมใหม่ ท่านจะเสด็จพระดำเนินมาเยี่ยมใหม่ เชื่อไหมครับเราก็บอกว่าคงเป็นคำพูดเพื่อให้กำลังใจเราแต่หลังจากนั้นไม่กี่เดือนฮะ ท่านเสด็จพระดำเนินมาอีกครั้งหนึ่ง มาแบบเป็นทางการด้วยนะครับ มีคนตามขบวนเสด็จ แล้วก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับอีก3ครั้งจนถึงปัจจุบันเป็น4ครั้งแล้วรวมถึงนำแขก พระอาคันตุกะจากต่างประเทศ มาด้วยนะครับจริงๆเราก็ถือว่าเป็น กำลังใจสูงสุดเป็นบุญสูงสุดของเราอะฮะที่ได้รับเสด็จได้ถวายงาน ในพื้นที่แค่ไม่กี่ไร่งานเพียงแค่ไม่กี่ชิ้น ท่านทรงให้ความสนพระทัยแล้วก็ให้ความสำคัญกับพวกเราฮะ
หมอวิสุทธ์บอกว่า พันธุกรรมทางสายเลือดและอาหาร คือสองสิ่งที่เราจะได้มาซึ่งโคเนื้อคุณภาพสูง เวลา10 กว่าปีไม่เสียเปล่าครับ เมื่อสิ่งที่พวกเขาทำได้สร้างโคเนื้อในจินตนาการให้เกิดขึ้นจริง โคเนื้อภูพานได้ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และกินอาหารที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี จึงทำให้สายพันธุ์ได้ถูกพัฒนาให้มีความพิเศษเฉพาะถิ่นโดยยังคงพันธุกรรมของสายเลือดโคทาจิมะของปู่ทวด
เอามา
และล่าสุด
เพราะว่าโครงการนี้ต้องบอกว่าเราตั้งโครงการมาทั้งหมด
หมอวิสุทธ์ได้เผยโฉมลูกวัวตัวผู้ ที่มีสายเลือดโคทาจิมะมากถึง
10 ปีด้วยกันเราคาดหวังเพียงแค่ว่าเราจะได้พ่อ
92% เพิ่งจะหย่านมจากแม่ของมัน และอนาคตมันจะกลายเป็นพ่อพันธุ์โคเนื้อภูพานชั้นดีครับ
เราจะดูว่าเป็นพันธุ์แท้หรือไม่เนี่ยมันก็ต้องอยู่ในขบวนการพัฒนาสายพันธุ์โดยการผสมพันธุ์นะครับต้องเรียนครับว่าที่นี่เนี่ยเราทำงานภายใต้น้ำเชื้อ วัวสายพันธุ์พระราชทานของสมเด็จพระเทพนะครับที่ทางญี่ปุ่นน้อมเกล้าถวายตัวเข้ามาแล้วก็รัฐบาลไทยเนี่ยรีดน้ำเชื้อเอาไว้แล้วก็น้ำเชื้อเนี่ยเก็บอยู่ในเซฟเฮาส์อย่างดีนะครับซึ่งทางกรมปศุสัตว์ร่วมกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานเนี่ยเก็บเอาไว้แล้วก็ใช้น้ำเชื้อชุดตั้งต้นเนี่ยในการผสมกลับนะครับจะบอกว่าพ่อผสมลูกนะครับปู่ผสมหลานปู่ทวดผสมเหลนไล่เรื่อยๆจนกระทั่งในปัจจุบันเนี่ยตัวเขาเองมีระดับเซลล์เลือดถึง 92% นะครับแล้วก็ความคาดหวังหนึ่งคือว่าเขาจะมีพันธุกรรมใกล้กับปู่ทวดของเขา ซึ่งถือว่าเป็นพันธุกรรมที่ดีเยี่ยมยอดที่รัฐบาลญี่ปุ่นน้อมเกล้าถวายกับสมเด็จพระเทพของเรา แล้วก็ที่สำคัญในปัจจุบันรัฐบาลญี่ปุ่นห่วงห้ามมาก ไม่ให้มีการนำวัวมีชีวิตหรือน้ำเชื้อวัวออกจากประเทศญี่ปุ่นแล้ว เพราะฉะนั้นความหวังเดียวที่ประเทศไทยจะได้ก็คือว่าได้จากวัวตัวนี้นี่นะครับ
วุฒิศักดิ์สุลำนาถ นักวิชาการสัตวบาลพูดถึงสมาชิกใหม่ตัวนี้ว่า สีขนของมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทก็เมื่อมันย่างเข้าอายุเกิน3 เดือนแล้ว สุขภาพที่ดีของลูกวัว เราสามารถสังเกตได้จากพฤติกรรมการกินนม การกระตุ้นน้ำนมจากเต้าของแม่วัวแบบนี้กับการแกว่งไปมาของหางเป็นจังหวะของความสุขที่ลูกวัวชอบมากกว่าการกินนมจากถัง แต่ก็จำเป็นต้องให้มันหย่านมเพราะแม่วัวจะได้พร้อมสำหรับการผสมพันธุ์ครั้งใหม่ การเลี้ยงโคแบ่งได้ออกเป็นการเลี้ยงเพื่อขุนเอาเนื้อเรียกว่าโคขุน เลี้ยงเพื่อทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริส่วนใหญ่เป็นวัวที่เลี้ยงไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และอนุบาลลูกวัว พ่อพันธุ์ที่มีสายเลือดโคทาจิมะจะถูกรีดน้ำเชื้อเก็บไว้เพื่อรอการผสมเทียมเข้าไปในแม่วัวพันธุ์อื่น และได้กระจายไปเพื่อสนับสนุนอาชีพแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อภูพาน เมื่อเราได้รู้ถึงที่มาของสายเลือดโคเนื้อภูพานแล้ว ช่วงหน้าเราจะลงพื้นที่ไปสู่แหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ นั่นเป็นผลพวงที่จะทำให้เราบริโภคเนื้อวัวได้อย่างปลอดภัย เกษตรกรบ้านเราในอดีตส่วนใหญ่เลี้ยงโคไว้เป็นแรงงานทำการเกษตร ปล่อยให้มันหากินตามทุ่งหญ้า หลังจากการเก็บเกี่ยวข้าว การที่โคกินฟางข้าวแห้งอย่างเดียวนั้น อาจไม่เพียงพอต่อการขุนให้สมบูรณ์และอาจทำให้ฟันของโคสึกได้ อาหารจากธรรมชาติของโคที่ดีที่สุดก็คือหญ้าสดจากทุ่งเลี้ยงสัตว์ บริเวณสถานีวิจัยทดสอบพันธุ์สัตว์สกลนครได้ปลูกหญ้าแพงโกรา มีลักษณะคือลำต้นเล็ก สัตว์สามารถแทะเล็มได้หมด ทนทานต่อการเหยียบย่ำ ตอบสนองปุ๋ยได้ดีและโตไว ทุกวันในช่วงเช้าและเย็น ฝูงสัตว์จากคอกโคเนื้อภูพานและโคพันธุ์อื่น จะถูกต้อนมาไว้ที่นี่ เป็นเวลาที่เหล่าวัวจะได้ยืดเส้นยืดสายและกินหญ้าได้อย่างอิ่มหมีพีมัน
ครับหญ้าปีหนึ่งเราจะตัดได้ประมาณ3ครั้งนะ ส่วนแปลงที่เราจะเก็บไว้สำรองไว้หน้าแล้งเนี่ย พอหญ้าตัดครั้งแรกเนี่ยเขาเรียกครอบนะฮะ คือพอตัดแล้วมันก็จะแตกขึ้นใหม่ใช่ไหมฮะตลอดหน้าฝนเนี่ยจะได้3ครั้ง พอเราตัดครั้งแรกปุ๊บเราก็จะเอาลงหลุมนะฮะลงหลุมทำหญ้าหมักสำรองไว้หน้าแล้งเพราะว่าพื้นที่เราอาศัยน้ำฝนอย่างเดียว แล้วตัดครั้งที่2เราก็ลงหลุมอีกนะ และตัดครั้งที่3เนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าแล้งละมันจะเข้าฤดูหนาวซึ่งฝนยังไม่มีละเราก็จะตาก เราจะตากแดดทำหญ้าแห้งอัดฟ่อนเก็บไว้นะครับ ซึ่งหญ้าหมักกับหญ้าแห้งเนี่ยมันต้องใช้ร่วมกันเพราะว่าหญ้าหมักเหมือนกับเรากินผักกาดดองอ่ะมันจะเปรี้ยว นะฮะคือถ้าเปรี้ยวมากๆในกระเพาะ พวกแบคทีเรียในกระเพาะของสัตว์เนี่ยมันก็จะย่อยได้ไม่ค่อยดีเพราะว่ามัน อันนี้มันในกระเพาะมันไม่ค่อยเหมาะสมที่แบคทีเรียมันจะย่อยหญ้าได้เราก็ต้องใช้หญ้าแห้งผสมประมาณ 30% ดังนั้นหญ้าหมักกับหญ้าแห้งเนี่ยเราต้องใช้ร่วมกัน
หญ้าเป็นสารอาหารที่ให้โปรตีนแก่โคเอาไปสร้างกล้ามเนื้อ และการเพิ่มแร่ธาตุเข้าไปอีกด้วยนั้นจะทำให้วัวนั้นแข็งแรง การคิดค้นสูตรอาหารโคที่สถานีพัฒนาอาหารสัตว์สกลนครได้ทดลองเปรียบเทียบสูตรอาหารไว้4สูตร ซึ่งกำลังหาสูตรที่ดีที่สุด โดยต้องคำนึงถึงส่วนผสมที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นเป็นหลักสำคัญให้ชาวบ้านได้เอาไปทำเองได้ แร่ธาตุที่จะให้วิตามินบำรุงโคนั้นได้ถูกคลุกเคล้าผสมรวมไปกับมันสำปะหลังกากมันรำละเอียดและกากถั่วเหลือง และถ้าเทน้ำตาลหมักเข้าไปด้วยแล้วก็ทำให้มันเข้าเนื้อกันดียิ่งขึ้น อัตราการกินของโคแต่ละตัวจะคิดตามน้ำหนักตัวหากเป็นอาหารข้นปริมาณ 2.5% ของน้ำหนักตัว และถ้าเป็นหญ้าสดให้ปริมาณ 10% ของน้ำหนักตัว
วัวตัวนี้เป็นวัวพันธุ์เนื้อที่ดีที่สุดในโลกแต่กระบวนการเลี้ยงยากมาก ต้องเลี้ยงที่อุณหภูมิต่ำกว่า 15 เซลเซียส ต้องกินเบียร์ทุกวันต้องมีการนวดตัวทุกวันต้องกินอาหารเป็นหญ้าอัลฟาฟาจากนู่นเลยอเมริกาหรือแคนาดาใช่ครับอันนี้เป็นเรื่องราวจากญี่ปุ่น อาหารข้นก็ต้องทำสูตรพิเศษสุดๆนะครับเพราะฉะนั้น 5-6 อย่างที่เขาทำมาทำไม่ได้เลยเพราะในหลวงบอกว่าต้องทำอะไรที่ง่ายๆเกษตรกรทำได้คราวนี้จะทำยังไงถึงจะทำได้ เราก็พลิกเลยฮะ จาก Japanese style หรือสไตล์ญี่ปุ่นเราเป็นอีสานสไตล์ฮะ เราก็เริ่มจากการที่เรา ทำเบียร์ มันแพงไปฮะเราทำสาโทให้กินเอง อาหารข้นเราก็ผสมโดยเจ้าหน้าที่ของกรมปศุสัตว์จัดการให้อาหารหยาบเราใช้ฟางข้าวกับหญ้าที่เรามีอยู่ นะครับการนวดตัวแบบญี่ปุ่นไม่รู้นวดยังไงเพราะไม่เคยไปญี่ปุ่นกับสักกับคนเอานวดแผนไทยใส่เลย นะครับอากาศต้องต่ำกว่า15เซลเซียสไม่เป็นไรแล้วมันอยู่เมืองไทยมานานแล้วให้มันอยู่ๆไปเถอะ30ก็30 40ก็40อยู่ไปนะครับจะเป็นไงก็เป็นกันนะครับคราวนี้ เพลงญี่ปุ่นก็ต้องฟังด้วยเขาบอกถ้าฟังเพลงญี่ปุ่นจะผ่อนคลายเพราะดนตรีญี่ปุ่นมันเบาต้อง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  เอาไงดีไฟฟ้าก็ยังไม่เข้าในตอนเริ่มต้นโครงการ ลูกน้องเราร้องหมอลำเป็นร้องเลยผมบอกบังคับลูกน้องด้วยใครจะทำงานที่นี่ต้องร้องหมอลำให้วัวทุกครั้งที่ไปให้อาหารกับล้างคอกก็ร้องหมอลำไปเรื่อยๆผลของการขุนระยะยาวๆครับประมาณ12เดือน15เดือน18เดือน
ขณะที่นางมีคนเฝ้าใจ ข่าวนายร้อยโทแต่งชุดไปโชว์ว่าที่
หนึ่งค่ะหยุดหลายมื้อแบบนี้ค่ะพี่น้องหยุดตั้งแต่ วันแรงวันศุกร์บ่ายวันศุกร์เนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์
สิทธิพรอุปรินทร์เป็นชาวชุมชนตำบลบึงทวายอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร เกษตรกรที่เอาโคเนื้อภูพานมาเลี้ยง และเชื่อว่าสุนทรีในการใช้ชีวิตประจำวันของโคมีส่วนที่ทำให้เจ้ายักษ์ชื่อของโคขุนตัวนี้ มีน้ำหนักให้เขามากพอที่จะขายได้ในราคาดี โคน้ำหนักที่พร้อมขายจะอยู่ที่ 300-800 กิโลกรัมต่อตัว โคขุนจะให้มันกินอาหารเต็มที่อยู่ในคอกเท่านั้น ใช้เวลาขุน